โอ้ นี่ครับนี่ ออฟบีเคมเคไม่เห็นนะ ออฟบีเคบ่เห็นครับผม
ย่างกายมัน
แต่ว่านี่ อันนี้มีพิษนะครับเด้อ มีพิษ นี่ หางเพิ่นไหม้ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่โจมตีคนโดยพลการเนาะ
ครับผม บ่แม่นสัตว์โจมตีคนนะครับนี่
เออ โดยพลการนะ
นี่เพิ่นฟังเสียงอยู่ครับ แต่ว่าบ่โจมตีครับผม
แต่ว่ามีพิษ
มีพิษครับผมนี่
พิษร้ายแรงบ่
พิษร้าย พิษร้ายแรงครับ พิษร้ายแรง
ตัวนี้ต้องบอก FC ซะก่อนเนาะ
เพื่อนๆ FC นี่คืองูเขียวหางไหม้เด้อ
เออ เห็นกันต้องระวัง
ดู เอา ดูหนุ่มโฉแล้วกัน หนุ่มโจโฉเรานั่นแหละ เขาจะพาไปดู นั่นคือความจริงเด้อ
เออ มีสองสายพันธุ์ครับ
นี่ตัวมัน นี่สองสายพันธุ์
สายพันธุ์นี่คืออันตราย
นี่เขียว
อันตราย
เออ
อันตราย
เขียวธรรมชาติครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นธรรมชาติ
นี่หางเขาจะไหม้นะ
เออ
นี่หางเขาจะไหม้นะ เขาตกใจด้วย
เขาตกใจนี่ เขาเอาหัวมาหาผมด้วยเด้อนี่
เออ
นี่เขาเอาหัวมาแอบด้วยนี่
เออ อันนี้เป็นเขียวแบบธรรมชาติเลยเนาะ
ใช่
มันเป็นสีแบบเนียนมากครับ เนียน
เนียน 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 เนียน
เนียนแฮง
เนียนแฮงครับผมนี่
แต่เขียวอีกแบบนึงจะบ่มีพิษเนาะ
เขียวแบบนึงบ่มีพิษครับ แต่ว่านี่มีนี่
มีนี่พิษ
นี่หางเขาไหม้ครับนี่
นี่เขาบ่งบอกว่ามีพิษเนาะ
แม่น
นี่ตรงนี้เลย
แต่ว่าผมมียาแก้พิษ
เออ มี
เออ ยาแก้พิษซุมนี้ละนี่ เออ ซุมนี้แน่ เป็นงูเขียว เป็นงูจงอางอะนะครับเนาะ
แต่ก็บ่แนะนำให้มันกัด
เออ แต่บ่แนะนำให้กัด
เออ เออ บ่จำเป็นอีหลีนะ
ครับ ครับ
บังเอิญหรือว่าจำเป็นเนาะ
แม่น แม่น
เออ บ่เอามือไปเทให้มันกัด
แม่นครับผม แม่น แม่น แม่น
จะมียาแต่ก็
แต่ว่าลุงโลดอยู่ช่องทางธรรมชาติเนาะ มันอันตรายจริงๆ อ่ะ
ต้องมี
ใช่ ลุงโลดก็เลยต้องคิดค้นพิษงูแหละ แก้พิษงู
เออ เป็นสูตรมาตั้งแต่
เป็น งูเขียว โบราณเนาะ งูแล้วเนี่ย ใช่ ของพ่อ
เออ สูตรสืบทอดมาแต่
ใช่ โบราณ ของพ่อของผมเอง
ยังเหลือ
แก้พิษงูได้ แล้วก็แก้จงอาง
เออ นี่ไอ้พิษพวกนี้กระจอกกระแจกไป
ใช่ แบล็คแมมบ้าเงี้ย แก้ได้ แก้ได้
แก้ได้ อันนี้คือ
อันนี้รุนแรงนี่
หางไหม้
หางไหม้เนาะ
เออ ไป ตัวแกสวย
เขาจะสู้นะเนี่ย
เขาจะสู้
เขาจะสู้ เขาจะสู้ เขาจะสู้
ตัวสวยเนาะ
ใช่ ตัวสวย ไปมึงไป ไป
เออ อีกแบบหนึ่งตัว อีกแบบหนึ่งเหลืองชึ่งพึ่งบ้อง อีกแบบหนึ่ง
ของลุงเนี่ยว่าเหลืองชึ่งพึ่ง นี่ เหลืองชึ่งพึ่ง
เออ กำลังสวยเลย
อันนี้หางไหม้เนาะ
ไป
ระวังเอาเด้อเพื่อนๆเอ้ย หากินกลางค่ำกลางคืน
แต่ว่าผมอยากให้ท่านเชื่อผมเด้อ ทุกสรรพสิ่งนะ แต่ถ้าเราจะถึงแก่คาดของเขา แต่ถ้าเราเป็นอะไรเพราะเขา เต็มใจ นั่นคือวันของผม ผมดีใจนะ
ถ้าผมโดนพิษเขาแล้วผม
ยังไม่โดน ยังไม่โดน
พอใจ
ยังไม่โดน
โอ้ย ผมพอใจนะ เพราะว่ามัน
มันอาจจะเป็นลิขิตจบกับเขาก็ได้ นั่นคือเรื่องที่มันจะเป็นไปได้ยาก แต่ถ้ามันเป็นไปมันก็แล้วแต่สิทธิ์เขา ถ้าเราจะฆ่าเขามันเรื่องง่ายไง มันเรื่องง่าย ผมว่าถ้าจะฆ่าเขา เราดีกว่ามั้ง
เออ มันง่าย
เราดีกว่า
ง่ายเกินไปเนาะ
ง่ายเกินไป ไป ไอ้ที่ไม่ง่ายนะ ไอ้หนุ่มปริญญาโทนี่แหละ
เออ มันง่า